เกินไปบอกว่าว่า ฮะ เกินไปบ่ เกินไปไหม อันนี้ก็เขาเขามานอนในเฮือนกันยังดูดเขามาอยู่ ใส่เบิ้งลูกสาวบ่ ใส่เบิ้ง ฮะลูกบ่นี่ ลูกขนาดตั้งสิ
แต่ต้านุ่นดับ
ใส่ หวงอีก ใส่เบิ้ง โอ้ โอ้
ไม่
หนูเชิญไหมครับ
ทำไมด้าหมุนมันลอยดับ เลย
ตุงทอง ตุงทอง
ทอง
ไหนดู โอ้ยมันจะเกินไปบ่ ฮะ ฮะ
มันกินนม
เออมันเกินไปไหมไม่สนใจเลยถุงทอง
มันกินนมแล้ว
เออ โอ้ยเนาะ บ่แล้วมันจะได้กินหยังล่ะฮะมันมีนมอยู่บ่
มี
เบิ่งกินจะว่า ป้านเขาเบิ่ง <laughs> เอา มันก็โพดไปบ่ถุงทอง ถุงทองเขาไม่ได้มีลูกนะลูก ถุงทอง เกินไปไหมอ่ะ ฮะเกินไป เกินไปไหมพอแล้ว พอ เออ
เอาเว้ย
เอาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว ลูกหนีเลยว่าว่าไป ออกไปเลยไม่ต้องมาให้มันยุ่งด้วย ยางตามเขาไปอีก